เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาเรามาต่อกันที่ข้อ 22 เนาะ ข้อ 22 โจทย์ถามว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง beside his damaged vehicle คำว่า beside เนี่ยก็คือ ข้างๆ คำว่า vehicle ก็คือยานพาหนะ ก็คือเขาบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งข้างๆ damaged vehicle damaged ก็คือถูกทำลายเนาะหรือว่าแบบเสียอะไรเงี้ยก็คือมันมาขยายคำว่า vehicle คือยานพาหนะที่เสียของเขา อะไรสักอย่างหนึ่งข้างๆยานพาหนะที่เสียของเขา พอเรามาดู choice 5 choice เนี่ย ความแตกต่างมันอยู่ที่การเรียงคำเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับความหมายหรือว่า tense เลย ดังนั้นเราก็ต้องโฟกัสให้ถูกจุด ก็คือดูว่าเราควรจะเรียงคำในประโยคนี้ยังไง อ่ะ พี่รู้สึกว่าหลักการของข้อเนี้ย เราควรจะใช้เรื่องการตัด choice ก็คือข้อไหนที่ผิด grammar หรือว่าแบบข้อไหนที่เราอ่านแล้วแบบทะแม่งทะแม่งแปลกๆอะไรเงี้ย ก็สามารถตัดได้ อ่ะ เราลองมาดูข้อหนึ่งกัน เขาบอกว่า the motorist motorist แปลว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าคนขับมอเตอร์ไซค์ in the middle of the road lying lying ก็คือนอนเนาะ คนขับมอเตอร์ไซค์ที่ตรงกลางถนน นอนข้างๆ his damaged vehicle ก็คือยานพาหนะที่เสียของเขา พอเราแปลเป็นภาษาไทยมันก็อาจจะดูฟังก็ยังพอรู้เรื่องอยู่เนาะ แต่ว่าพอเรามาโฟกัสที่หลัก grammar น้องลองสังเกตดีๆคำว่า lying อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็น subject หมดเลยเนาะ the motorist in the middle of the road เพราะว่าคำว่า in the middle of the road อะมันมาขยาย motorist ก็คือคนขับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงกลางถนน ดังนั้นมันเป็น phrase phrase เดียว พอเรามี subject เราก็ควรจะต้องต่อด้วย verb ถูกไหม ซึ่งคำว่า lying เนี่ย มันดันเป็น verb ที่ไม่สามารถเป็น verb หลักได้ เพราะมันเป็น verb ing ถ้าจะทำให้มันถูกอะเราต้องเติมคำว่า is เข้าไป เติม verb to be เข้าไป แสดงให้เห็นว่าเขากำลังนอนอยู่ ก็คือ lying ถ้าเราจะไม่เติม verb ing เอ้ยถ้าเราจะไม่เติม verb to be เราก็ต้องเปลี่ยนจาก lying เป็นคำว่า lay แทน The motorist in the middle of the road lay beside his damaged vehicle อันเนี้ยถูกต้อง แต่พอเป็น lying ปุ๊บ มันก็เลยผิดเลย กลายเป็นว่าประโยคเนี้ยจะไม่มี verb หลัก เพราะว่า lying มันไม่สามารถเป็น verb หลักได้เนาะ ก็ตัดทิ้งไป ผิดหลัก grammar อันที่สอง Lay in the middle of the road the motorist beside his damaged vehicle. อย่างแรกเลย เราขึ้นต้นด้วยคำว่า lay ก็ผิดแหละ เพราะว่าการขึ้นต้นประโยค เราจะต้องขึ้นต้นด้วยนามเนาะ ขึ้นต้นด้วย subject หรือว่า object แต่เราจะมาขึ้นด้วย verb อะไม่ได้ ถ้าเราอยากจะขึ้นด้วยคำว่า lay จริงๆ เราก็ต้องเปลี่ยนมาให้เป็นนาม นี่คือแบบทำให้มันเป็น laying เป็น gerund เนาะ อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็น laying ใช่ปะเราลองแปลประโยคนี้นะ นอนอยู่ตรงกลางถนน คนขับมอเตอร์ไซค์ข้างๆ ยานพาหนะของเขา ก็ดูแปลกๆเลยเนาะประโยคนี้ เพราะว่ากลายเป็นว่า the motorist beside his damaged vehicle อะไม่มี verb เลย กลายเป็นว่าถ้าเราเป็น laying in the middle of the road ก็คืออันนี้มันก็เป็นนามแหละ the motorist beside his damaged vehicle กลายเป็นประโยคนี้ไม่มี verb ก็ผิดเนาะ ข้อ 3 In the middle of the road lay the motorist beside his damaged vehicle. อันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยคำขยายคำว่า in the middle of the road lay เป็น verb motorist เป็น subject เนาะ แล้วก็ beside his damaged vehicle ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็คือประมาณว่า อยู่ตรงกลางถนน มีคนขับมอเตอร์ไซค์นอนอยู่ข้างๆ ยานพาหนะของเขาอ่ะอันนี้ก็ดูจะเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ไม่ได้ผิดหลัก grammar ด้วย เพราะว่าเราอะสามารถเอา verb อะขึ้นมาก่อน subject ได้ อันนี้เดี๋ยวพี่สอนอีกทีหนึ่งให้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ แต่เอาเป็นว่าเรารู้ไว้ก่อนว่าเราอะสามารถบอกใช้คำเขาเรียกว่าอะไรคำขยายบอกสถานที่ถูกป่ะ in the middle of the road lay verb the motorist subject อะทำอย่างเงี้ยถูกต้องสามารถใช้ได้ beside his damaged vehicle ก็คือข้างๆยานพาหนะของเขา ความหมายก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะข้อนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนเรามาดูที่ข้อ 4 In the road the motorist lay in the middle beside his damaged vehicle. In the road เนี่ยมันเป็นคำบอกสถานที่เนาะ แล้วก็ the motorist lay in the middle beside his damaged vehicle ถ้าเราดูแค่ตรงเนี้ย ประโยคเนี้ยถูกต้องหมดเลย จริงๆมีคำว่า in the road ข้างหน้าก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่สิ่งที่มันผิดอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีคอมมาตรงนี้ เราไม่สามารถใช้ In the road คำบอกสถานที่คำขยายอะแล้วมาต่อด้วย subject ตรงๆเลย โดยไม่มีคอมมาได้ไม่ได้ทำยังไงไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ผิดเพราะมันไม่มีคอมมาเช่นเดียวกันกับข้อ 5 เลย In the road in the middle อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึง แต่ว่าพี่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่สิ่งที่ผิดจริงคือมันไม่มีคอมมาเพราะฉะนั้นสองข้อนี้ตัดทิ้ง ก็จะตอบข้อ 3 In the middle of the road lay the motorist beside his damaged vehicle. อ่ะเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะข้อนี้ ข้อนี้เนี่ย อย่างที่พี่บอกไปว่าโจทย์แนวนี้ เขาจะไม่เน้นเรื่องความหมาย หรือว่าความเข้าใจ ดังนั้นเราต้องมาดู choice ดูความแตกต่างของ choice เพื่อที่จะดูว่าเราจะโฟกัสที่ไหน ซึ่งในข้อนี้เนี่ย เราก็ต้องโฟกัสในเรื่องของการเรียงคำในประโยคเนาะ แล้วก็พี่ว่าข้อนี้อ่ะ อันที่มันสิ่งที่มันเป็น key ในการทำเลยก็คือการตัด choice ไปเรื่อยๆ ดูว่า choice ไหนที่มันผิดหลัก grammar อย่างเช่นข้อ 1 ข้อ2เงี้ยตัดทิ้ง แล้วก็ข้อไหนที่แบบความหมายมันแบบไม่ได้อย่างเงี้ยก็ข้อ 2 เหมือนกัน ส่วนข้อ 4 กับข้อ 5 ก็น่าจะเป็นเรื่องหลัก grammar เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือจะต้องมีคอมมาคั่นก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ข้อ 3 ที่เราสามารถตอบได้ ก็คือ In the middle of the road lay the motorist beside his damaged vehicle. โอเค จากข้อ 22 เนาะที่เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่จะมาเสริมความรู้ให้จาก choice ข้อ 3 ของเรา ข้อนี้เราอาจจะงงเนาะว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดี เราขึ้นด้วยคำขยายคำบอกสถานที่ แล้วเรามาต่อด้วย verb แล้วเราค่อยมาต่อด้วย subject ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้อ่ะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ inversion หรือว่าการกลับประโยคอะประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 4 แบบย่อยๆ เนาะที่สามารถทำการ inversion ได้ อย่างแรก negative adverb อย่างเช่นคำว่า never คำว่า seldom คำว่า hardly อะไรประมาณนี้ซึ่งก็จะมีอีกหลาย ๆคำเนาะที่สามารถมาทำ inversion ได้ พี่ยกตัวอย่างประโยคนี้ก็คือ I have never been here before. Negative adverb ก็คือ never เนาะ เวลาเราจะ inversion เราเอาคำว่า never มาขึ้น เอา adverb อันนั้นมาขึ้น ถ้าเป็นคำว่า seldom หรือว่า hardly อย่างเงี้ย ก็เอา hardly กับ seldom มาขึ้นข้างหน้าเลย แล้วต่อด้วย have I been here before?
เนาะส่วนใหญ่คำที่เป็นแบบnegative adverb อะมันก็จะมีคำว่า have has had อย่างเงี้ยมาเป็น verb ช่วยอยู่แล้ว เราก็จะเริ่มด้วย negative adverb ต่อด้วย verb ช่วยพวกเนี้ยแล้วค่อยต่อด้วย subject แล้วก็verb ต่อๆมาอ่ะอันนี้ประเภทแรก ประเภทที่ 2 เราเอามาใช้แทนคำว่า if อยู่ใน if clause อย่างเช่น If I had been there, this problem wouldn't have happened. อันเนี้ยเราจะเอาคำว่า had มาใช้แทน if ก็จะเป็น had I been there แล้วก็ประโยคข้างหลังเหมือนเดิม this problem wouldn't have happened อันนี้เนี่ยก็จะใช้กับพวก were ได้เหมือนกัน อย่างเช่น if I were you อ่ะอย่างเช่น if I were you เนาะเราก็จะเปลี่ยนเป็น were I you เนี่ยก็คือเอา verb ขึ้นมาแทน if อันนี้ก็ verb ขึ้นมาแทน if เนาะเป็น inversion ประเภทที่ 2 ต่อมาประเภทที่ 3 เราเริ่มประโยคด้วยคำบอกสถานที่ อย่างเช่นอันนี้ all the money was on the table. On the table อ่ะคือคำบอกสถานที่ถูกปะเวลาเรา inversion เราก็เอามันขึ้นมาข้างหน้าเลยก็คือ on the table แล้วก็ต่อด้วย verb was all the money ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละที่เป็นประเภทของในโจทย์ของเรา ก็คือ in the middle of the road lay the motorist อันเนี้ยคือคำบอกสถานที่ถูกปะ lay ก็คือ verb แล้วเราค่อยต่อด้วย subject เหมือนกันเลยคำบอกสถานที่ was ก็คือ verb แล้วก็ต่อด้วย subject ก็คือ all the money ต่อมาอันสุดท้าย ประเภทสุดท้ายก็คือ so บวกด้วย adjective บวกด้วย that. The food was so good that we ate it all. เราก็จะมาเริ่มประโยคด้วยคำว่า so good good คือ adjective เนาะแล้วก็ต่อด้วย verb was แล้วก็ต่อด้วย subject the food แล้วก็ that หลังจาก that ปุ๊บก็จะเหมือนเดิมละ we ate it all ก็จะมี4ประเภทหลักๆตามนี้ คราวนี้เนี่ย น้องๆ หลายคนอาจจะงงนะว่าทำไมเราต้องทำ inversion ด้วย ก็คือเหมือนภาษาอังกฤษเขามันก็จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ เอาจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ว่าเขาก็ทำเพื่อให้เหมือนแบบประโยคมันดูสวยขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะเน้นคำข้างหน้า อย่างเช่นอย่าง negative adverb อย่างเงี้ย I have never been here before กับ never have I been here before มันจะรู้สึกว่าเราเน้นคำว่า never มากขึ้นเนาะ เน้นคำว่าเราไม่เคยมาที่นี่ เน้นคำว่าไม่เคยจริงๆ อือฮึหรือแบบอย่างอันเนี้ย all the money was on the table กับ on the table was all the money เราก็จะรู้สึกว่าเขาเน้นประโยคว่าเน้น on the table เน้นว่าอยู่บนโต๊ะ แทนที่จะเน้นคำว่า all the money เนาะ ก็ประมาณนี้
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง